ชั่วโมงสยอง ทรีดี ตอนที่ ยี่สิบสี่ ศาลอาถรรพ์
มีศาลเพียงตาแห่งหนึ่งตั้งอยู่บริเวณนอกหมู่บ้าน ศาลแห่งนี้มีอายุเก่าแก่มากแล้ว และเป็นที่เคารพบูชาของคนในหมู่บ้าน ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน มียายคนหนึ่งชอบมาไหว้ที่ศาลเพียงตาแห่งนี้เป็นประจำ และซื้อของมาถวายบ่อยครั้ง และก็ชอบพาหลานมาด้วย เด็กชายคนนี้อาศัยอยู่กับตาและยายมาตลอด เพราะว่าพ่อและแม่ของเขาต้องทำงานหาเงินที่ต่างจังหวัด ไม่มีเวลาเลี้ยงลูก เมื่อมีรถผ่านไปมา ก็มักจะทำความเคารพกับศาลแห่งนี้เสมอในค่ำคืนหนึ่ง ที่เป็นคืนปกติเช่นคืนทั่วไป กำลังจะมีบางอย่างเกิดขึ้น มีกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปที่ศาล เพราะข่าวลือที่ว่าภายในศาลแห่งนี้อาจจะมีสมบัติซึ่งถูกเก็บซ่อนเอาไว้ตั้งแต่สมัยอดีต และไม่มีใครกล้าที่จะเปิดดู ที่นี่แหละที่เขาลือกันว่าศาลแห่งนี้มีสมบัติโบราณซ่อนอยู่ข้างใน
<laughs> ชักคันไม้คันมือแล้วลูกพี่
เดี๋ยวอีกไม่นานพวกเราก็จะได้เห็นแล้วว่ามันมีจริงหรือเปล่า <laughs> เอาพวกเราพังศาลนี่ซะ แล้วเอาของที่อยู่ข้างในออกมาให้ได้ หนึ่งในกลุ่มโจรได้ทุบทำลายศาลจนพังยับเยิน ใครกันมันช่างใจไม้ไส้ละกำ ไม่กลัวฟ้ากลัวดินไม่กลัวบาปกินกบาล ถึงทำลายศาลศักดิ์สิทธิ์ซะเละเทะปนปี้ได้แบบนี้
ดูเหมือนว่าพวกมันคงได้ยินข่าวลือที่ว่ามีสมบัติโบราณเก็บซ่อนเอาไว้ข้างในของศาล ก็เลยกะจะมาทำลายศาลแล้วก็ขโมยสมบัติไปขาย แต่ดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีสมบัติอยู่ข้างในจริงๆซะละมั้ง ก็เลยทุบศาลซะเละเทะแบบนี้
เฮ้ย ไอ้พวกโจรชั่ว
นี่คุณยาย ศาลตอนนี้คงไหว้ไม่ได้แล้วแหละ สภาพแบบนี้น่าจะต้องรื้อทิ้งอย่างเดียวล่ะนะ
หลังจากนั้น ยายและหลานก็ได้เดินทางกลับ แต่ยายนั้นกลับมีอาการเศร้าหมองผิดปกติ หลังจากนั้นยายก็หน้ามืดเป็นลมล้มไปหลายวันต่อมา อาการของยายเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ฟื้นขึ้นมา ยายก็มีอาการเหม่อลอย ไม่พูดไม่จากับใคร ไม่ค่อยยอมทานข้าวทานปลา ผิดสังเกตเป็นอย่างมากแกเป็นแบบนี้มาหลายวันแล้วนะ นั่งเงียบไม่ยอมพูดยอมจา เอาแต่เหม่อลอย ตั้งแต่วันที่เป็นลมล้มไปนั่นแหละ เฮ้ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย ที่รังลับของเหล่าโจร เฮ้ย เสียดายที่ไอ้ศาลบ้านั่นไม่มีสมบัติอะไรอยู่ข้างในเลย เสียเวลาจริงๆ
งั้นก็สรุปว่าข่าวลือก็เป็นแค่ข่าวลืองั้นสินะลูกพี่
ฮึม ไอ้พวกชาวบ้าน มันก็ชอบลืออะไรไร้สาระกันไปก็แค่นั้น พวกเราก็ไม่น่าไปหลงกลมันเลย เฮ้ย คิดแล้วก็โมโห
เอา นี่ยายแก มาทำอะไรที่นี่เนี่ย มาทางไหนก็รีบกลับไปทางนั้นซะ เอาเฮ้ย หูหนวกหรือไงเนี่ย อี สงสัยต้องใช้ไม้แข็งไล่
จังหวะนั้นโจรที่เหลือก็ต่างตกใจ ยายได้ใช้มือข้างเดียวบีบคอโจรคนหนึ่งจนทำอะไรไม่ได้ ราวกับว่ามีพละกำลังมหาศาล โจรคนนั้นถูกโยนราวกับก้อนหิน และร่างของยายก็ลอยสูงขึ้นจากพื้นดิน ร่างของยายค่อยๆลอยมาใกล้กับกลุ่มโจรที่เหลือ พร้อมกับชี้หน้า
พวกแกบังอาจมาลบหลู่บ้านของข้า
เหล่าโจรตกใจมากและวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้น ยายได้นอนสลบอยู่ที่หน้าบ้านของยายเอง ตาและหลานได้เห็นเข้าและรีบมาดูอาการ ยายได้เล่าสิ่งที่จำได้ให้ฟัง ว่าเขาถูกสิงโดยวิญญาณตนหนึ่งที่มีอิทธิฤทธิ์มาก และยังบอกอีกว่าวิญญาณตนนี้ต้องการให้แกไปขุดอะไรบางอย่างที่สถานที่แห่งหนึ่ง และแล้วยายก็ได้พาตาและหลานมายังสถานที่นั้น และได้บอกให้ตาเริ่มขุดทันที หลังจากขุดไปได้สักพัก ทุกคนก็ต้องตกตะลึง เมื่อสิ่งที่พบก็คือทองคำโบราณจำนวนมาก ที่มีมูลค่ามหาศาล ตีได้เป็นหลักล้าน หลังจากที่ครอบครัวนี้ได้เงินจากการขายทองมา ก็ได้นำเงินที่ได้มาบูรณะศาลขึ้นมาใหม่ ครอบครัวนี้กลายเป็นครอบครัวที่มีฐานะขึ้นทันที คุณยายเชื่อว่าวิญญาณตนนั้นที่มาเข้าสิงตน ต้องเป็นวิญญาณของศาลเจ้าแห่งนี้ ที่ได้ยืมร่างของตนไปลงโทษคนชั่ว และก็ให้รางวัลเป็นสมบัติแก่ครอบครัวของตนนั่นเอง